เราก็จะมาพูดถึงการจัดกระเป๋าไปทริปจอร์เจียของพี่ฉิมกัน เสื้อผ้าทั้งทริปเลย แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องในและถุงเท้านะคะ ปลั๊กขาตั้งกล้อง แล้วก็ไม้ที่จะไป hiking กันนะของแล้วก็รองเท้าที่เขาจะใส่แบบหนาวๆเลยเผื่อเจอหิมะนะคะต้มน้ำร้อนเอาใส่แบบกระเป๋าขนๆแบบนี้กันกระแทกนะเดี๋ยวเสียหาย อันนี้อะไรก็จำไม่ได้ละ ใส่ลงไป อุปกรณ์ปลั๊กก็กระจายมันถุงเล็กๆ เราจะได้แบบยัดๆได้อย่างเงี้ยยัดตามซอกแฟลต เอาอันนี้แทรกเข้าไปกระเป๋าเครื่องสำอาง อันนี้จะเป็นกล้องเลนส์ที่เราใส่กระเป๋ากันกระแทกไว้ อันนี้ก็จะเป็นชุดโดรนนะคะ DJI Mavic แล้วก็อันนี้เราใส่ไว้ข้างๆแล้วกัน เป็นลำโพงตอนขับรถแล้วก็เป็นจุ๊บ อันนี้ของ Ulanzi ขายดิบขายดีมาก เอาไว้จุ๊บกระจกรถแล้วติดโทรศัพท์ อาหารยังชีพของพวกเขา อันนี้เป็นมาม่า โอเค ประมาณนี้แหละแล้วเราก็จะปิด แล้วก็รัดให้มันกระชับแบบนี้เดี๋ยวก็ดึงสายให้มันแน่นๆ จริงๆ ตรงเนี้ยเขามีที่ใส่ของได้ด้วยหรือเปล่านี่ ตรงเนี้ยก็ใส่เมมที่ฉิมเขาเอาไป ช่องนี้เป็นช่องใส่สายต่างๆเลยเนี่ย แล้วช่องนี้นะคือตรงนี้เขาบุนุ่มด้วย แบบใส่แกดเจิตได้เลยอะไรต้องการการกันกระแทกเนี่ย แล้วฝาเขาก็มีความนิ่มๆบุนุ่มๆอยู่นะ แล้วก็ช่องนี้ก้าวเห็นว่ามันโล่งๆ และไอ้ตัวกระเป๋าตัวเนี้ยมันมีความกันกระแทกอยู่ในตัวก้าวคิดว่ามันก็ใส่ตรงนี้ได้ ปิดกระเป๋าเลย เรียบร้อย <gasps>